ที่มาเลย
วันนี้เราจะมาตัดสละอินโดกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้บรรยากาศเราก็จะปลูกตัวสละอินโดอยู่ข้างล่างนะคะ ข้างบนก็จะเป็นทุเรียนคาสตอ วันนี้จะมาตัดตัวสละอินโดกัน
มันขึ้นมาดีเลยเอาแดงให้นะ ครับก็ใช้มีดสับ
อันนี้มือสมัครเล่นนะคะ ดูท่าทางจะไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ ไม่ใช่ โอ้ร่วงหมดเลยครับ
เกลี้ยงเลย
อันนี้มือสมัครเล่นครับ
ปิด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 ได้มา
มือสมัคร
มา
ตั้งแต่แล้วตั้งแต่เพื่อนล่ะ
เล่น อันนี้สละอินโดนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ยังกินไม่ได้ อันนี้รอตัดรอบตัดไป
ไอ้นักวันแบบนั้น
เดี๋ยวกินกระแหนงออก
อันนี้ ถ้าเกิดจะตัดก็ต้องตัดแขนงออกด้วยนะคะ เพราะว่าแขนงมันแย่งอาหาร อันนี้ก็คือแต่งกิ่ง ตัวสละอินโดไปในตัว อันนี้คืออันบนนะคะที่เราได้
เล่นเลยเล่นเลยไล่เต้านี่
อันข้างล่างยังไม่เท่าไหร่ อันนี้คือลูกเล็กๆ อันนี้เพิ่งออก อันนี้คือลูกเล็กๆค่ะ
ตังนั้นของตาของว่ามอง
นี่เดี๋ยวดูเขาตัด เอาเลย
ตาต่างกันนะ
ตรงนี้จ้ะโอ้โห ต้องใช้ถุงมือนะเนี่ย
ไปเวเลื้อยเลื้อย
ใช้ด้วยดีกว่า
ไปเอาเลื่อยมา
อ่ะใครไปโดนนู้ อ๋อนมาเร็ว มีนะเก็บ
นี่ลูกล่วงกราวเลยครับเน่าหมดแล้ว
เก็บ
มันงอม เก็บใส่กระสอบ
เอาอีกแก้วไหมเราจะเอากัน
เก็บใส่กระสอบอยู่
เอากัน
มาดูคนตัดประจำนะครับ ฝีมือมันจะต่างกัน เขาจะแต่งตัว แหนออกก่อน
เนี่ยนี่คืออันนี้เราได้หรือไม่ ทุกคน มันจะดีต่างเฟซ
มาลีก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ดอกจะแดงๆแบบนี้
นี่ปลกโขนี่ปลกไม่ปลกแม่น
นี่อันนี้ก็คือปลูกใหม่นะคะ ยังไม่ได้กินนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่งซ้อมเป็นลูก นี่ซ้อมเป็นลูก แบบนี้ตัวเมียนะคะ แบบนี้จะเป็นตัวเมีย อันนี้ก็จะเป็นตัวต้นจำปาดะนะคะ แต่ว่ามันยังไม่มีลูกนี่คือต้นจำปาดะ เดี๋ยวดูให้ดูมีตัวอะไรอยู่ข้างล่าง นี่ครับ ตัวจักจั่นเรไรมาลอกคราบไว้นี่ เวลามันลอกคราบมันก็จะเกาะอยู่แบบนี้
นี่ทุเรียนบ้านนี่นะบ้าน
ส่วนต้นนี้นะคะเขาจะเรียกว่าทุเรียนบ้านครับ คือทุเรียนพื้นเมือง ทุเรียนที่แบบกลิ่นหอมๆมากเลย แต่ว่าเนื้อมันจะไม่ค่อยมีนะคะ เปิดมานี่ก็คือเห็นเมล็ดอยู่เลย แต่ว่ามันจะอร่อยดี ถ้าเกิดเอาไปทำตัวข้าวเหนียวทุเรียนก็คือถ้าใช้ตัวนี้จะอร่อยแล้วก็หอมกว่า อันนี้ก็คือปลูกโดยใช้เมล็ดนะคะ อันนี้คือปลูกโดยใช้เมล็ด ต้นโตไวเหมือนกัน อันนี้คือทลายเต็มๆเลยนะคะ ตัวสละอินโดถ้าเกิดว่ามันสมบูรณ์
ถ้าผสมเกสรดีๆมันจะเป็นแบบนี้
ถ้าผสมเกสรดีๆ สมบูรณ์หน่อยมันก็จะได้ทลายประมาณนี้จ้า นี่แต่ตอนนี้ยังตัดกินไม่ได้นะคะ มันยังไม่สุกเลย แบบนี้ก็ยังกินไม่ได้นะคะ เดี๋ยวว่าก็ใกล้แล้ว นี่แบบนี้ช่อใหญ่ๆเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบในสวนตัวสละอินโดนะคะ เราไม่ได้ปลูกแค่สละอินโดก็จะมีตัวทุเรียน มีทุเรียนมีมังคุดนะคะ แล้วก็มีสละอินโด มีสตอมีหลายอย่างเลยค่ะ อยู่ในสวนเดียวกัน ทุเรียนก็ดูสมบูรณ์ดีนะคะ ไม่ต้องทำอะไรมาก มันอยู่ร่วมกันหลายชนิดมันทำให้เกื้อกูลกัน นี่ อันนั้นก็ต้นจำปาดะนะคะ แต่ต้นจำปาดะยังไม่ได้เป็นลูก อันนี้คือต้นจำปาดะ นี่ดูสมบูรณ์มากเลย จำปาดะปลูกอยู่กับทุเรียนนะครับ ใครเก่งก็อยู่ครับ ใครไม่เก่งก็สู้ไม่ได้ครับ ตอนนี้ทุเรียนยังแพ้อยู่นะครับ ตอนนี้สละไอตัวจำปาดะขึ้นไปสุดยอดไปถึงนู่นเลย นี่อันนี้ช่อใหญ่เลย
กำลังปอกชิมดู ยังไม่ฝีมือ
นี่กำลังปอก
ว่ามันสุกขนาดไหน
ดูดิ ไหนปอกดูดิ นี่คือเนื้อของตัวสละอินโดนะ บางคนยังไม่รู้จัก บางคนยังไม่เคยได้กิน นี่ก็คือตัวสละอินโด กรอบไหม กรอบไหมคุณ
ครับ
รสชาติเป็นยังไง
สุก ต้องเว้นไว้อีก2-3 วัน
อ๋อ ต้องให้ลืมต้นก่อนนะครับ เอาไปไว้สัก2-3 วัน แล้วจะอร่อย
ไม่ก็ตัด
จริงๆแล้วก็บอกว่าจะลืมต้นไม่ได้ครับ ต้องรออีก2-3 วันถึงจะตัดแต่ไม่แน่วันนี้เราจะตัดแล้ว ตัดไหม
ตัด
วันนี้เราต้องตัดแล้วเพราะเราขี้เกียจมานี่เห็นไหมสไลด์ใหญ่ๆเลย
เครียดมา
อันนี้ก็หลายโลอยู่นะสไลด์นี้ ตอนนี้ยังฝาดๆหน่อยๆนะ
ฝันนิดนะ
ถ้าเกิดว่ายังไม่สุกดีมันจะมีรสฝาดนิดนึง
ไม่ไหลได้เหรอ
เนี่ย
ตอนนี้กำลังทำการเลื่อยนะครับ
มันดุ
แต่ว่า ผลไม้ชนิดนี้มันจะดุนะครับ ถ้าไม่ดีมันจัดหนามให้เลยนะ
เดี๋ยวมันจะโอ้ยจะหล่นแล้ว
สดๆจากต้นเลย
เอากระสอบมารองดีกว่า
เอาอะไรครับพี่
เอ้ยไม่ได้นะ เลยได้
นี่ครับ
ไปโอ้ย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 เอ้ยจับได้จับทัน
นี่ โอ้ยจับได้ครับท่านนี่ช่อใหญ่ๆเลย นี่ช่อใหญ่ๆเลย หลายโลอยู่นะ
ช่อใหญ่นี้กิโลกว่า
สองลูก
2 กิโลอ่ะ
2โล 2 กิโลช่อนี้2 กิโล
2 กิโล 100
ใช้ได้เลย แต่นี่มันดุนะดูหนามมัน
นี่เหรอ
ดูหนามมันหนามทั้งต้นทั้งลูกเลยนะ
อันแต่ไม่เจอจะจริงมัน
สลับมันจะหนะ ไอ้มันจะดุมากเลย ดู
แฝกเอาติดแล้วลูก
จับแล้วมันหนามมันจะตำเลยปล่อยให้มันร่วงลงมาทั้งกราวเลย
ไม่ได้ร่วงหรอกเอาไอ้นี่สะกิดเอา
สะกิดเอาสะกิดเอากับเลื่อย หนามมันไร้กาจมาก
ไม่ใช่เอาผมโดนนะ
เมื่อเช้าน้องโดนไปแล้วหนามมันไร้กาจมาก
นี่ดูดิ จับสะดุ้งเลยนะนี่เน่าไม่เอา
นี่เน่า นี่เน่าซะเยอะเลย
ไม่ได้ดูมา
แต่อยู่เก็บบ้านกันนะ อยู่ไกล
ถ้าปล่อยไว้ก็เน่าใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยมันเน่าแล้วนะจะสุกเกินไม่ค่อยจะเน่า
ปล่อยไว้เน่าเห็นไหมเน่าสุกเกินเน่า ถ้ายังไม่สุกก็ฝาดก็เอาไปไม่ได้
เนี่ยเน่าเน่า เนี่ยเน่าหมดละ
อันนี้คือลูกเล็กๆนะครับ นี่ลูกเล็กๆก็ยังมีอยู่
พอแล้วนี่ลูกเล็กๆ
นี่ฝั่งนี้ก็ลูกเล็กๆอันนี้ช่อใหญ่เลยต้นนี้ดกใช้ได้เลย
ไปได้
เน่าไปแล้วด้วย นี่เยอะเยอะเยอะประเวศประเวศ
แต่ท่านมันก็เลยมาเดินนี่ก่อน
นี่เยอะเลยอันนี้ก็เยอะเลยนี่ เดี๋ยวให้เขามาตัดกัน
เราเป็นร้อยก่อนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เรามาดูต้นนี้ครับ นี่ต้นนี้ใช้ได้เลยใบไม้มันมาคลุมอย่างเงี้ย
อร่อยใช่ไหม
มันก็เลยทำให้เน่าง่าย
โอ้ย
นี่เห็นไหม อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เตรียมตัดเลย
เนี่ยสุกกำลังดี
เดี๋ยวไป
เนี่ยได้ไหม เนี่ยทุกคนเตะกันได้ไหม
อันนี้มันสุกเยอะเกินแล้วนะครับ เลื่อยไปล่วงไป ดูท่าทางจะไม่เป็นทลาย
กินไปบนไป
อะล่วงไปกินไป
รายการอะไรนะ กินไปบนไป
กินไปบ่นไปอันนี้ เลื่อยไปล่วงไปกินไป
มันเกินสุกไปนิดนึง
นี่เห็นไหม เกินสุกแล้วอันนี้สุกงอมเกินแล้ว แต่ไล่ใช้ได้อยู่นะ กว่าจะออกจากสวนก็อิ่มพอดี
<laughs> โอ้ไอ้นี่มัน น้ำมันโหดมาก
อืม
นี
เตรียม่
ช่อใหญ่เลย
บัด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 ไม่ต้องจ่อไปกินหรอ
ช่อใหญ่เลยบัดไปบัดมาร่วงหมด
เออบัดจะเจอไป
นี่ ช่อใหญ่เลย
บัดเลยนะ
บัดจ้ะ ก็ลงเม็ด
อ้าว ต้นนี้ตั้งท่าครับชิมทุกลูกชิมทุกต้นครับชิมรสชาติทุกต้น
เออชิมเดี๋ยวก่อนนะ
ชิมไปงั้นแหละเพราะยังไงก็ตัดทุกต้น ชิมดูรสชาติทุกต้นเลย
อืม
อ่ะ จะตัดให้สวยเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าสวยหรือเปล่า
ต้นลายมันอยู่ไหน
ด้วยไหม หน้าตาปกติไอ้ก้อนก็ได้
ไม่เห็นต้นลาย โอเค
นี่งวดนี้ตัดได้สวยจริงๆดูดิสวยมากเลย แจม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 
มันแต่ข้อง
อันนี้คือลูกใหญ่เลยนี่ลูกใหญ่กำลังดีเลยอันนี้เขาจะตัดให้สวยนะครับดูซิว่าจะสวยได้ไหม
นะ เดี๋ยว อันนี้จะเอาทางออก
นี่ตัดทางออกนะครับ
เลยไหม
เดี๋ยวเตาเราลูกก้อนลูกก้อน
เอาดูก่อนเนอะ
ลูกก้อนลูกก้อน
เออ
เอา
ลูก
ผมก็จะคุณเนาะ
บินจับ
มันนิดไอ้นั่น
นิดเดียวเอง สะกิด
เวทจอกให้ดิยก นี่สวยสวยแจ่มแจ่มลูกใหญ่เลย มาในสวนบรรยากาศก็จะเหมือนกับเข้าป่าเลยนะครับเสียงจักจั่นเรไรเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวนี้ เมื่อเดือนแต่ติดไปนู่นคนนู้น
ทุเรียนสูงๆเนี่ยทุเรียนแบบปลูกสบายเลยนะพี่
ดูทุเรียนในสวนต้นนี้อายุ16 ปีแล้วนะคะนี่ ทุเรียนนี้ไว้ใจไม่ได้เลยเนี่ยเริ่มโคนเน่าอีกแล้ว
เน่า
ไม่กับยาค่ะ
นี่
แบบนี้
อันนี้เริ่มแล้วต้องดูถ้าเกิดว่าไม่ได้ดูมันถึงตายได้
ต้องดูเปลือก
นี่ ดู นี่ทุเรียน เริ่มโคนเน่าแล้วนะคะ นี่ขนาดว่าอายุ
มันต้องมีแซะแต่ไม่มีอุปกรณ์มาก็
16ปี
นี่แหละ
อันนี้ไม่กะมาตัดตัวสละไม่ได้ดูทุเรียนพอดีมาเจอทุเรียนโคนเน่า ก็เลยต้องแซะเปลือกมันออกก่อน ไม่นั้นมันจะหมักหมมอยู่มันจะมีเชื้อราอยู่
โดย
ทั้งปลวกทั้งเชื้อรา ช่วยกันทำงาน
อืม อืม ดูดิ
เต็มเลย
มันสัตว์ใบ
อันนี้ทุเรียนนะครับตอนนี้ลูกเท่ากำหมัดแล้วนะครับ นี่ปลูกไว้ให้มันดูแลตัวเองครับรอดก็รอดครับดูช่อใหญ่ๆเลย
เลยมีแต่ อย่างเดียว
ทุเรียนช่อเหมือนเงาะเลยเพราะว่าปลูกไว้บอกว่าเออลูกทิ้งเอาเองนะไม่ได้มีเวลามาทิ้งให้ นี่ อันนี้ปลูกไว้กับมังคุด นี่ปลูกไว้กับมังคุดให้มันช่วยดูแลกันนี่ปลูกไว้กับมังคุดเลย นี่ลูกทุเรียนลูกเป็นช่อๆเลย ลงมาอย่างกับผลเงาะเต็มไปหมดเลย ถ้าต้นมันสมบูรณ์มันจะออกเยอะแบบนี้ค่ะอันนี้คือลูกยังเล็กอยู่นะคะช่อใหญ่ๆเลยนี่เดี๋ยวมาดูต้นข้างๆนี่ต้นข้างๆอันนี้เริ่มกินได้แล้วนะคะอันนี้ก็คือยังเล็กอยู่นี่มันจะออกรอบต้นเลย นี่ดูช่อใหญ่ๆเลย
มันจะไม่ถึงมันจะนั่นเลย
โอ้ นี่ สละอินโดครับสละอินโด นี่อันนี้ก็คือเป็นส่วนนี้นะคะนี่มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็โอ้เต็มคอเลยนี่เห็นไหมออกเต็มคอเลย วิธีการผสมเกสรนะคะตัวสละอินโดถ้าเราไม่ช่วยผสมเกสรมันจะไม่ค่อยติดลูกมันจะติดนิดหน่อยๆตามธรรมชาติแต่ถ้าอยากให้ติดดีต้องช่วยนะคะอันนี้ก็คือเอาเกสรตัวผู้ เอามาเคาะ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 ใส่เกสรตัวเมียเดี๋ยวแป๊บนึงเราจะเอาตัวเกสรตัวผู้นะคะมาเคาะเคาะเคาะใส่ตัวเกสรตัวเมีย นี่เกสรตัวเมียมันจะบานแบบนี้เกสรตัวผู้มันจะดูทู่ๆหน่อย นี่มันจะมีเกสรอยู่เขาจะมาเคาะเคาะเคาะใส่
อืม
ถ้าเคาะเคาะใส่แบบนี้มันจะติดลูกดีเลยจ้า นี่อันนี้คงจะได้ช่อใหญ่อยู่นะเพราะแม่ตัดมาเยอะมากเลย นี่เกสรเพียบเลย
อืม อันนั้นพอนี้มันเล่นลงเลย
นี่ไงเราก็วางเกสรตัวผู้ไว้แบบนี้นะคะเคาะใส่ด้วยแล้วมันก็จะร่วงใส่ตัวเกสรตัวเมียอันนี้ก็คือมันจะทำให้ตัวสละอินโดติดลูกดีเลย
บอกว่าอย่างตรงนี้นะ
เน่ามาแล้ว
อืม
นี่
อืม
เวตันแล้วเหวอนี่มันทุกที่เหวอ
ไหนนะ
นวดเล็กกันเนาะ
หนาวจัดเลยอ่ะ
เงาจะได้มัน
ทำมาแล้วเหวอนวดเล็กเนาะ
อืม
อันนวดอันเล็กกัน
นะ เดี๋ยว
อันเดียวกันเนาะ
หนาวจัดเลยอืม
นี่ก็หนาวเดียวนี่
อืมอืม
ดูเน่าหมด
นี่อัน
อืม
เลย
ตีไม่หนาว
อืม
เน่าหมดเลย
อืม อืม
เห็นสวยๆเมื่อกี้เน่าหมดเลย อันนี้คือต้นสละอินโดตัวผู้นะคะลักษณะของเกสรตัวผู้ก็จะประมาณนี้เราก็จะเอาไปเคาะใส่เกสรตัวเมียเพื่อให้มันติดลูกดีค่ะตัวสละมันจะแยกตัวผู้ตัวเมียกัน ต้องช่วยมันผสมพันธุ์นะคะถ้าเกิดว่าไม่ช่วยมันจะออกลูกไม่ดกจ้า นี่สละ นี่ สละอินโดเต็มเลยดีเห็นไหม สุกแล้วเต็มๆเลย